จริงเอารถออกหมดแล้วล็อกประตูเลยก็ <laughs> ฉันก็อยู่ในรั้วกับลูกหมา มันมีโซนพวกเต่าด้วย มานะมาภูเก็ตนะ จริงเขาหนักใจของเขาทุกวันเลยตัวทำไงดีวะ คือเขาไปอ่านคอมเมนต์อะไรแล้วเขาคือเขาผู้ชายอ่ะเขาเป็นทหารเก่าด้วยอ่ะ แล้วงานแกก็เยอะไงลูกน้องแกก็รับผิดชอบเยอะไงแกแบบมีไลฟ์สไตล์หลายอย่างที่เป็นธุรกิจได้หมดเลยทั้งเลี้ยงเต่า ฉลาดหมดเลยนะของคุณปอ ไอ้เจ้าทองม้วนเนี่ยตัวใหญ่หลังอานและดุมากเขาบอกทองม้วนอยู่ชายแดนนะเขาตั้งแต่ตอนเขาเป็นทหารอายุ20 กว่าปี แล้วทองม้วนเขาเกเรไปนั่นลูกเต่า7 ตัว ฉันประกันตัวทองม้วนไว้ฉันเลยบอกเอามาไว้กรงข้างๆห้องทองม้วนนู่นอีตัวแสบ เจ้าน้ำตาลไปวิ่งมา อีอ้วนตัวลายเลย แล้วก็กรงด้านเรือนฝั่งนู้นฉันอยู่ เรือนเล็กนะคะ เราไม่ได้ให้ใครมายุ่ง ฉันอยู่กับเรือนเล็กใกล้ๆกรงเต่าอ่ะ ขอบคุณที่ ฉันก็ไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้น เขาก็ดูแลและอดทนกับฉันจริงๆ ใช้ไอคอนแก้ไขเพื่อปักหมุดเพิ่มหรือลบครับยังไงแม่ไม่ทราบ ไม่ทราบค่ะถามอธิบายคำถามค่ะคุณหวานไงจะใครล่ะ ใช้ไอคอนแก้ไข เพื่อปักหมุดเพิ่มหรือลบคลิป หมายถึงอะไร อธิบายคำถามค่ะ ซันนี่บอกพูดไปเรื่อย อุ๊ย <coughs> creator ต้องพูดค่ะ creator ถ้าอย่างนั้น ถ้า creator ไม่พูดเขาจะมาดูช่องล่ะคะซันนี่อยู่ต่อนะคะ การเป็น creator และแม่เป็น creator ค่ะช่องนี้เพิ่งเปิดสำรองค่ะขอบคุณที่ติดตามนะคะและขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ขอบคุณค่ะคอมเมนต์มาได้ทุกเรื่องค่ะแล้วเดี๋ยวแม่จะตอบทุกคอมเมนต์ไลน์นี้คุณไอคอน ก็ต้องเข้าใจความเป็น creator ด้วยแม่ยังรับงานพวกรีวิวทำคลิปเราก็ต้องพูดให้ลูกค้างงอ่ะ เขาจะได้ซื้อ แม่เคยขายประกันมาก่อนสมัยก่อนนู้นน่ะ พูดได้ค่ะลูกค้างนเปิบวางเอกสารเสร็จเลยจ้ะสมัยก่อนขายแบบน็อกดอค่ะตอนนี้เริ่มงงกันแล้วใช่ไหมคะซันนี่ อ่ะ เราจะพูดให้คนดูงงแล้วเอานิ้วขึ้นมาหยุดเกาค่ะซันนี่หนูคันแล้วแหละแม่ดูอาการหยุดเกาถ้าซันนี่คันเอานิ้วมาเคาะหน้าจอเบาๆให้แม่ด้วยจ้ะมีประโยชน์กว่าอันนี้โอเคการพูดไปเรื่อยของ creator คือเรื่องปกติจ้ะ ใช่ เมียตาตีไหมคะ ไม่ใช่ค่ะ ฉันไม่เคยมีสามีค่ะ อ๋อ อันนี้พุยหรืออะไรนะ อ๋อทาร์ตบอกฟังไม่รู้เรื่อง ฟังไม่รู้เรื่องทัดก็ไม่ต้องฟังค่ะแต่ก็อย่าพึ่งไปไหนจากไลน์นี้เอานิ้ว ที่หนูคันน่ะไม่ต้องเกาเอามาขอหน้าจอจะทัดขา อุ้ยขอบคุณนะคะอันนี้ส่งอะไรมา จีลา อุ้ยขอบคุณของขวัญก่อนเดี๋ยวชินชา ฉันขอบคุณคนส่งของขวัญก่อนใหม่บิวตี้ขอบคุณค่ะพันดาขอบคุณนี่อีพวกมากัดเดี๋ยวรอก่อนไม่ส่งของขวัญเลยอ๋อมากัดได้ส่งของขวัญด้วยใช่ไหม เพราะตอนนี้ใช้ซิมเติมเงินต้องเติมเน็ตลูก เห็นใจกันมั่ง ไม่ใช่เมียตาไหนอะไรทั้งนั้นแหละฉันยังไม่เคยมีผัวเลยว้ายตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายหาผู้ชายใหญ่ยาวไม่มี เมื่อคืนหนูยังไม่มีผัวค่ะพี่ พี่อย่ามาพูดว่าหนูไปเป็นเมียคนโน้นคนนี้ดิ ตายห่าแล้ว ฉันยังไม่มีผัว ฉันไม่ใช่ทองประกาย เข้าใจกันด้วย พอดีตอนนี้ยังไม่มีงานเนี่ยจ้ะฉันมาเป็นชาวเกาะที่ภูเก็ตฉันกำลังจะหาเกาะผู้ชายอยู่ มาคอมเมนต์ขอบคุณที่คอมเมนต์ แต่หนูยังไม่มีผัวค่ะพี่หนูกำลังหาเกาะผัวแถวภูเก็ตเนี่ย แต่พอดีคุณปอก็ยังไม่ปล่อย เดี๋ยวจะไปหาตามหาดเนี่ยเขาไม่ให้ออกร้านเลย เราต้องหาเงินเลี้ยงลูกและลูกหมาเราดูดี อันนี้พูดเรื่องจริงเลยตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายหา ผู้ชายไอ้ยาวไม่มี เมื่อคืนฝันดีตอนนี้กำลังจะหัดเป็นนักร้องอยู่อ่ะพี่ กำลังแบบ ประกาศแบบอยากเจอคุณบิวกัลยาณีเนี่ยเราท่องเพลงเนื้อเพลงอะท่องเนื้อเพลงฝั่งมะของบิวกัลยาณี โนลาโนบลาเร็วๆดีมาเชียร์กันก่อนหนูโสดค่ะ <coughs> ก็จะ มาขออาศัยอยู่เป็นพลเมืองที่ภูเก็ตเลย เพราะช่วงนี้ไม่มีงาน หนูก็ต้องหาพวกแบบ ฝรั่งเกาหลีหรือคนจีนที่อายุสัก70มาค่ะ เพราะหนูต้องการเงินเลี้ยงลูกฉันมาเป็นชาวเกาะ กำลังจะหาเกาะผู้ชายอยู่ ก็เลยต้องทำซิงเกิลใหม่ New Life หัวใจดวงเดิมจ้ะ เพราะฉันยังมีลูกหมาที่มีค่าใช้จ่ายสูงอยู่ แล้วที่นี่แดงพิซซ่าทอดก็เป็นอีกหนึ่งธุรกิจ ที่ฉันแบบจะต้องทอดพิซซ่าให้เป็นกูรูให้ได้ฉันยังเป็นพนักงานหนึ่งคนในแดงพิซซ่าทอดค่ะที่คุณท่านปอ คือเธอสอนจริงสอนจัง ใครมาติด เรื่องเฟรนไชส์เธออธิบายหมดค่ะ และนางก็เหนื่อยแล้วพอมาเจอเรื่องฉันนางก็แบบ เลยบอกหยุดเรื่องฉันก่อนเพราะฉันแบบไม่ได้อะไรกับใครเดี๋ยวฉันจะเปิดไลฟ์ขอโทษที่แบบ ด่ากลับ ฉันเกิดมาเพื่อให้คนด่าฟรีค่ะคุณกูงงไปหมดแล้วเนี่ย <laughs> ตอนแรกแบบทีนี้ห้ามร้องไห้ ห้ามไปด่าใครห้ามไปเถียงใครด้วยนะเมิง เขาด่าเราเป็นปีๆเขาทำข่าวแบบเรานู่นนี่นั่นไม่ต้องเปิดไลฟ์ด่าใครอะไรอย่างเงี้ยฉันจะคือ แต่เขาไม่ได้ยอมนะบอกเดี๋ยวเขาจัดการเองอุ้ยไม่เอาอ่ะเขาจัดการแบบผู้ชายระบบผู้ชายเขาจัดการก็เลยอุ้ยไม่ต้องมันไม่ได้มีเรื่อง ฉันไม่ได้ติดใจใครอะค่ะเพราะว่า ไม่รู้เด็กฉันสวดมนต์ไหว้พระทุกวัน เมื่อก่อนเคยร้องไห้ตลอดนะ แต่ตอนนี้ไม่ร้องไห้แล้วนะ หิว โดนแกงใต้ไปตัวเอง ถ้าใครอยากรู้ว่าทำไมแม่เปลี่ยนความคิด เลิกร้องไห้เลิกโมโหคน เพราะมีชีวิตอยู่เพื่อแกงส้มใต้ค่ะ เดี๋ยวเรามีน้ำซอสแกงส้มด้วย แต่ปักตะกร้าที่ช่องแดงพิซซ่าทอดนะคะ อันนี้ไม่ได้ผลิตเองค่ะ มันเป็นแบรนด์ที่คุณปอเขากินเป็นน้ำซอสแกงส้มเลยตัวเอง ช่วยคือเก็บร้านเสร็จเที่ยงคืนน่ะ เจอกันในไลฟ์สดใน TikTok นี่แหละค่ะ ในช่องแดงพิซซ่าทอด แล้วก็จะเห็นแม่ แม่จะเป็นหน้าที่ชิมตอนเนี้ย จะชิมทีสองจานเลย วันนี้ไม่รู้ อุ้ยวันนี้นางยุ่งทั้งวันนะ จริงหน้าบวมหมดเลยแม่ แล้วถ้าใครเซ็งๆอยากหนีผัวหรืออยากแวบ จริงมานอนบ้านฉันจ้ะ อันนี้เรื่องจริงฉันยืนยันข่าวฉันไม่เห็นข่าวทีหลังค่ะที่คุณพุทธาอ่านปิดข่าวแม่ วันนี้พี่ปอเขา ยกบ้านให้หลังหนึ่งเนี่ยเรือนเล็กเนี่ยเป็นของฉันแยกโซนมาเลยค่ะ แต่ข้างห้องล้อมไปด้วยกรงพี่เต่าค่ะ พี่เต่าไปเดินอยู่ที่ตลาดชิวามาร์เก็ตทุกคืนนะคะเพราะไม่ทุกคืนบางคืน คืนนี้พี่เต่าไปแต่แม่ไม่ได้ไปอ่ะ เพราะวันนี้เขาพาแม่ไปเอาชุดมาแล้ว คือไปไหนนี่ ฉันก็จะแผงฤทธิ์ตลอดไง ไอ้นู่นไอ้นี่เดี๋ยวฉันก็จะไปกวนตีนคนนู้นคนนี้แล้วเขาไม่ชอบวันนี้ก็ไปกวนตีนที่ร้านตรงศูนย์มาหน่อยหนึ่ง <laughs> คือผู้ชายดุๆแล้วเขาเป็นพวกนักธุรกิจแล้วก็เคยเป็นทหารมาก่อนเราก็เข้าใจไงเพราะเราก็อยู่กับพ่อเราที่เป็นทหาร ถ้าเจอผู้หญิงแบบคีวีนู่นนี่นั่นเขาก็จะเอาขังเลยเขาไม่พูดมากนะ แต่เห็นหน้าเขาดำอ่ะ ฉันอยู่กับพ่อฉันพ่อฉันเป็นทหารบก อยู่ถึง9 ขวบอ่ะเราเลยรู้ว่าเอ๊ะ ผู้ชายใต้นี่ทำกับข้าวอร่อยเนาะ เดี๋ยวตามเมนูของคุณปอในแดงพิซซ่านะคะแล้วถ้าใครอยากมีอาชีพเสริมคุณท่านเขาแนะนำบ้านเลือดเขามีหลายธุรกิจ ไลฟ์สไตล์เขาเลี้ยงหลังอานช็อกอันนี้ขายเป็นแสนเลยนะหลังอานสีช็อกอะจริงไลฟ์จากไลฟ์สไตล์เลี้ยงเต่ากลายเป็น มีลูกเต่าตอนนี้คนขอซื้อเป็นเรื่องเป็นราวกับลูกเต่าน่ารักอันนี้มีชีวิตใหม่ที่เฮ้ย ไม่ต้องไปนั่งด่ากับใครนะ แบบโอ้ไลฟ์สไตล์ที่เราอยู่กับลูกหมาแล้ววันหนึ่งโอ้ มันเป็นเงินเลยอ่ะ เพราะว่ามีคนอยากได้แบบ เต่าแบบบ้านเราอุ้ยมันมีลูกเต่าเยอะอ่ะ เราคนรับผิดชอบไม่ไหวก็แบ่งขายกันไป